คุณทักษิณเนี่ยเข้าคุกไปยังไม่ทัน
ไง
ยี่สิบสี่
อ่า
ชั่วโมงเลยเป็นฮีโร่ไมซิน
เอาเป็นยังไงฮะ
คือลูกเนี่ยลูกเขามองด้วยแว่นตาลูกเขาว่าพ่อเขานี่กล้าหาญ
ฮีโร่มาก
ฮีโร่
อืม
สง่างามรวมทั้งแบบพวกขี้ข้าเขาด้วยนะในพรรคอ่ะ
อืม อ่า หายไปสิบเจ็ดปีสิบสิบห้าบวกสองนะอ่า
เออ แล้วสิบเจ็ด ปีเนี่ย คดีทุจริตทุกคดี
อ่า อ่า
และยังไม่นับที่ปลุกปั่นชาวบ้านชาวเมืองเผาบ้านเผาเมืองตอนราชประสงค์เออ
นั่นน่ะ ลืมหมดแล้วอ่า
แล้วยังไม่นับว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงนะ
อ่า
ยังไม่นับว่าเอาผู้คนเนี่ยที่ผิดกฎหมายมากมายหลายฉบับเนี่ยเอาไปไว้แหมะเอาไว้ที่เขม
กัมพูกัมพูชาอ่า
ร แล้วตัวเองเนี่ยก็ไปก็ลอกกระติกกับเขมรแล้วก็หยิบเอกสารให้ขี้ข้าตัวเองในเมืองไทย หยิบเอกสารจากรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเอาไปใส่พานให้กับคุณเซนซึ่งเหี้ยมาก อันนี้ไม่เรียกว่าเหี้ยจะเรียกว่าอะไร
อืม
ไอ้คนขายชาติคือลูกสาวตัวเองอาจจะเรียกว่าฮีโร่แต่พวกเราเรียกไอ้คนขายชาติลูกสาวบอกคุณจะเรียกพ่อฉันว่าอย่างไรก็ได้ก็แน่นอนแหละฉันเรียกไอ้หน้าหมาไอ้เหี้ยไอ้คนขายชาติไอ้สับปะรังเค
ใช่ ใช่ อืม อืม
ไอ้เวรตะไลไอ้คนใช้ไม่ได้
อืม
คือตายไปเนี่ยก็เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ยังไม่ได้เลย